สวัสดีครับ พบกับน้าเอาอยู่อีกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน ครบจบที่เดียว Line @bbBet คอกีฬาห้ามพลาด และพร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวรับได้ฟรีได้ที่ VIP นะครับ ข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 และฟุตบอลคืนนี้คู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอิปสวิชคู่ 2 สเปอร์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้และคู่สุดท้ายนอตติงแฮมพบอาร์เซนอล 3 คู่วันนี้ วิเคราะห์สั้นๆ ได้ใจความและคู่ที่เน้นที่สุดของช่องน้าเป็นคู่แรกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ครับ ไปกันครับ ตัวที่เน้นหน้าช่อง คืนวันนี้ คู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบอิปสวิชทาวน์เวลาตี 2.45 แมนยูยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแต่การได้กลับมาเล่นในบ้านและคู่แข่งเป็นอิปสวิชที่ย่ำแย่พอกันจะทำให้พวกเขาเบียดชนะไปได้ในรูปเกมที่อึดอัดได้ ขอเทไปทางเจ้าบ้าน ชนะได้ครับ ผลบอลสกอร์ที่คาดการไว้ 1-0 หรือ 2-1 ครับ คู่ 2 เวลาแข่งขันตี 2.45 สเปอร์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อราวๆ 1 เดือนก่อนก็ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านสเปอร์อาการสาหัสและน่าจะต้านใครไม่ไหว อย่างไรก็ดีหลังเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์พวกเขาก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง ด้วยการคว้าชัยรวด 3 ครั้งซ้อนในลีกและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า 7 ประตูเท่านั้นยังไม่พอ การได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองพบกับโจทย์รายสำคัญก็อาจจะเป็นพวกเขาที่กุมความได้เปรียบสร้างความอึดอัดให้กับคู่แข่งได้เลย ตัดสลับกลับมาที่ทีมเยือนแมนซิตี้หลังเปิดรังพ่ายให้กับลิเวอร์พูล 0-2 ชนิดที่ไม่มีภาพแชร์คะแนนได้เลยด้วยซ้ำ ก็น่าจะหัวร้อนไม่เบา บอกเลยว่าเสียหายเยอะ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ ขอมองว่างานนี้ไม่มีผู้ชนะ ฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไว้ก่อนครับ ผลบอลที่คิดไว้ 1-1 หรือ 0-1 ครับ สรุปสุดท้ายแนวทางของน้าเองวันนี้จากสถิติ มุมมองส่วนตัวครับ เวลาแข่งขันตี 2.45 นอตติงแฮมพบอาร์เซนอล ทีมเยือนอาร์เซนอลกำลังหัวร้อนจัด หลังเปิดรังพ่ายเวสต์แฮม 0-1 แบบสู้ยากเหลือเกิน ซึ่งเอาจริงแล้วพวกเขาควรจะเหนือกว่าและตบคู่แข่งเก็บ 3 คะแนนได้แบบไม่ยากเย็น ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ลุ้นแชมป์ก็ยากขึ้นไปทุกที เนื่องจากลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีทีท่าจะสะดุด เชื่อว่าแมตช์นี้พวกเขาเอาสุดหมดปลอกหวัง 3 แต้มประกอบกับเจ้าบ้าน ฟอเรสต์ช่วงหลังเริ่มส่อเขาออกทะเลหลังปราชัย 3 จาก 4 ท้ายในลีกชนะ 1 และเสียไปเน้นๆ 11 ตุง จริงอยู่ที่เล่นในรังเหย้าตัวเองได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ช่วงนี้ความมั่นใจน่าจะลดลงไปเยอะพอสมควร การเผชิญหน้ากับตัวตึงจากลอนดอน น่าจะทำให้พวกเขาแกว่งไปอีกเกม เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ ไอ้ปืนใหญ่ใส่หมดแม็กระดับความมั่นใจ 85% ผลที่คาดการไว้คู่นี้ 0-2 หรือ 1-3 ครับ และช่วงทิ้งท้ายคลิปครับ สนใจอยากไปลุยต่อรับได้เพิ่มกว่านี้มาได้เลยนะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะบะขอบคุณครับ